คือ การทำฌานนะ รูปฌานเนี่ย เริ่มตั้งแต่ ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็คือ อาศัยรูปธรรมในการเอาจิตไปอยู่ กับอารมณ์นั้นคืออารมณ์เนี่ยหมายถึงว่าจิต จิตกับอารมณ์เป็นของคู่กันนะจิตเป็นสภาพรู้คือสิ่งที่ไปรู้ ส่วนอารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้ รูปฌานหมายถึงว่าฝึกสมาธิทำฌานจากอารมณ์ที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมเนี่ยก็ ที่ง่ายๆก็คือเห็นกาย กายที่จะเห็นได้ง่ายก็ลมหายใจประมาณนี้หรือว่าจะอาศัยผมก็ได้นะผมขนเล็บฟันหนังนี้ก็ได้ หรือจะทำกสิณอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่แนะนำนะเอาเอาอารมณ์ที่เป็นเป็นกายนี้จะง่ายกว่าแล้วก็ปัญหาน้อย ดูผมขนเล็บฟันหนังก็ได้ดูฟันเนี่ยฟัน ก็ได้เห็นฟัน หรือลมหายใจก็ได้คือ อารมณ์ของจิตคือจิตไปรู้สิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นรูปธรรม แล้วถ้ารู้กับอารมณ์นั้นโดยที่ไม่แส่สายไปไหน แล้วเกิดองค์ประกอบขึ้นมามีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาครบขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าได้ฌานที่หนึ่ง ที่เป็นรูปฌาน วิตกวิจารก็เช่นว่าดูลมหายใจเนี่ยนะ ถ้าดูลมหายใจ การที่จิตมารู้ลมหายใจเนี่ยแล้ววิตก ทำไมถึงเรียกวิตกคือจิตมาคิดนึกตรึกถึง ลมหายใจ ถ้าไม่มานึกถึงลมหายใจมันก็จะคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย คิดถึงเขมรคิดถึงอเมริกาอะไร ไปเรื่อยๆคืออะไรที่มันใจลอยไปที่ไม่ใช่เห็นกายเห็นใจก็คือหลง แต่อ้าวเราจะทำกรรมฐาน พอทำกรรมฐานก็เอาใจมานึกถึงลมหายใจก็เรียกว่ามีวิตกเกิดขึ้น วิจารมาถึงคลอเคลีย วิตกคือรับรู้ถึงลมหายใจวิจารคือคลอเคลียคือลมหายใจเข้าหายใจออกก็ คลอเคลียอยู่กับ การหายใจของของร่างกายอันนี้ ถ้าไม่แส่สายไปไหนยังคงยังคงคลอเคลียอยู่ตรงนี้นะจะเกิดปีติ มีปีติมีสุขและใจเป็นหนึ่งตรงนี้แล้วเป็นเอกคตา ปีติที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเด่นกว่าสุขและเอกคตานะฮะแต่มันเกิดขึ้นแล้ว กลายเป็นว่าขณะนั้นนะความรู้สึกเด่นจริงๆคือตัวปีตินะ แต่องค์ประกอบทั้งทั้งห้านี้เกิดขึ้นแล้ววิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเรียกว่าไม่ได้เรียกว่าได้ปฐมฌาน ถ้าละวิตกวิจารไปเหลือแต่ปีติสุขเอกคตาแต่อาศัยลมหายใจอยู่เนี่ยนะ มันละ ความรับรู้ตรงนี้แต่อาศัยมันมาก่อนเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีปิติสุขเอกคตาตรงนี้ก็ได้เป็น